ได้ยินไหม
เพื่อน
ได้ยินแล้วครับ
ฉันได้ยินอยู่แล้วแหละ ฉันมีไม้ฉันชื่อไทม์
ไทม์เหรอ
เธอกดให้เป็นเพื่อนกับฉันให้หน่อยได้ไหม
ได้สิแล้วไทม์อายุเท่าไหร่เหรอ
ฉัน6 ขวบ
ว้าว6 ขวบเองเหรอ โอเค
จริง
มันต้อง add ฝั่งไหนนะ
ตอนแรก5ตอนนี้6
ว้าว
เธอกี่ขวบอ่ะ
ตอนนี้เรา8 ขวบแล้วอะ ว้าวใกล้
เพื่อนฉันในห้องเรียนสารศาสตร์เพิ่งจะ7
ใช่ไหม
ขวบเองและเธอ 8 ขวบ
จริงไหม จริงไหมงั้นเราเป็นเพื่อนกันได้เนาะ
โอเค
แล้วเล่นยังไงอะโหมดนี้
งั้นเรามาเล่นแบบนี้กัน
แป๊บนึงเดี๋ยวกด add เพื่อนยังไม่ทันเลยกดเธอ add มาได้ไหม
เข้ามาแล้วก็รอเวลาให้หมด
ค่ะ เดี๋ยวเรากด add ตรงไหนแล้วนะ
ถ้ามีคนเข้ามาก็ต้องออกถ้าเราอยากเล่นกันเองสองคน
อ๋อจริงเหรอโอเคได้ เดี๋ยว
จริง
เรากดตรงไหนนะกด add ยังไงแล้วนะ
อย่าเข้าอันนี้ อย่าพึ่งนะเดี๋ยวฉันหาสองให้
ได้เลย
อันนั้น4 คนน่ะ นี่ไงเข้า
ฮึบ นี่ เย่
อย่างนั้นแหละ เบลเอฟซี
เดี๋ยวเราต้องไปไหนต่ออ่ะ
เราต้องหาตังค์เพื่อที่จะซื้อของนะ
ใช่ไหม
ระวัง
โอเคโอเค
แมงมุมกระโดดหนี
กระโดดนี้ก่อนกระโดดนี้ก่อน
เธอกดกระโดดค้างไว้เลย
อ๋อได้เลยได้เลย เรามีเวลา100 วินาทีใช่ไหม
ขึ้นมาบนตู้เย็น
ได้เลย เดี๋ยวทำขึ้นไปก่อนโอเค โอเค ได้ไหม หนึ่งสองหนึ่งสอง
มันไม่มาแล้ว
อ๋อโอเคงั้นเราไม่ต้องขึ้นแล้วเนาะ
มันมองจ้องเธอ
แมงมุมมันน่าจะไม่กล้าเข้ามาข้างในใช่ไหม
มันจ้องฉันมันจ้องฉัน
จริงเหรอ มันไม่กล้าเข้ามาข้างในแน่ๆเลยเพราะข้างในเหมือนเป็น safe zone ของเรา
เด ไอแมงมุมซื่อบื้อ ไอแมงมุมซื่อบื้อ ยาย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาเข้ามาแล้ว แมงมุมมันไม่กล้าเข้ามา
เธอต้องเรียกว่าแมงมุมพิษ เพราะว่ามันมีพิษ
แมงมุมพิษ อืแมงมุมพิษได้เลย แมงมุมมันตาสีแดงด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวฉันดูก่อนว่าตรงไหนมีการต่อยมั่ง
ได้เลย ทำเล่นโหมดนี้บ่อยเลยเหรอ
ฉันไม่ได้เล่นอันนี้เพิ่งจะมาเล่นวันนี้
เหมือนกันเลยเราก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเราออกไปได้ตอนไหนอ่ะ
เธอกดอันนี้หน่อย
ได้ได้กดอีละโอเคเดี๋ยวเราจะไปชั้นอื่นใช่ไหม
ตอนนี้เราไม่มีอะไรที่จะซื้อได้เลย
เราต้อง
มีแต่ช็อป
เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ขึ้นมาบนตู้เย็น
ขึ้นบนตู้เย็นมันช่วยได้ใช่ไหม
ตรงนั้นไม่ได้ต้องขึ้นมาบนตู้เย็นเท่านั้น
โอเคโอเคสักครู่ ตัวเราเล็กอะเราโดดไม่ขึ้น ตัวเราเล็กมากหนึ่งสองสาม
ถ้าเวลานับหมดแล้วมันก็จะมาฆ่าเธอนะ
นี่เราอยู่บนนี้ได้ไหมเอ้ย
เพราะว่ามันคือปีศาจ
มาละหนึ่งสองสาม
ขึ้นไปบนตู้ขายน้ำก็ได้
มาแล้ว
ได้แล้ว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ฉันจะไปฆ่าเธอ
<laughs> มันจะทำอะไรเราอ่ะมันมาหาเราแล้วอ่ะ
มันขึ้นมาไม่ได้
อ๋อเราต้องอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่จนกว่า เวลาจะนับถอยหลังฉันเข้าใจแล้วว่าเอาตัวรอดจากปีศาจยังไง
ต้องทำยังไงหรอไทม์
ก็คือขึ้นมาบนตู้เย็น
นี่คือวิธีเดียวใช่ไหม ที่เราจะเอาตัวรอดได้ เฮ้ยมันมีสองตัว
ใช่
มันมีอีกตัวหนึ่งมา
มีปีศาจมาเพิ่ม
เฮ้ยแล้วเราต้องทำยังไงอะเราไม่มีอาวุธเลยนะ
จนกว่า เวลาจะนับถอยหลังนี่ไงฉันได้เหรียญมาเพิ่ม
จริงดิแล้วมันมาเหรียญมาได้ไง
ถ้าเราเอาตัวรอดจากปีศาจได้โดยที่ไม่โดนกัดเธอก็จะได้เหรียญเธอเห็นเหรียญติดที่เหรียญไหม
อ๋อ แบบนี้เหรอ อ๋อแบบนี้นี่เองเราต้องรอเวลานับถอยหลังจนหมดเราจะได้เหรียญเพิ่มใช่ไหม ไทม์ไปไหนแล้ววะ ไทม์ ชิบหายแล้วไทม์ไปไหนแล้ว <laughs> เฮ้ยหายแล้ว my friend กูไปไหนละโอ้โหกูมีเพื่อน6 ขวบป่าวะ